ມື້ນີ້เฮามาทดสอบซูม 100 เท่าเนาะ หรือว่า 100x เนาะ ตอนนี้ซูมเข้าไป มาเบิ่งว่าคุณภาพของ เอ้า โอ้ สลับหน้าสลับหลังได้เลยเนาะ คักเว้ย แจ๋ว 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 อันนี้ โอ้ ได้ วิดีโอได้แต่ 20x เนาะ ซูมวิดีโอได้แต่ 20x คูณ 20 เนาะ 20x ซูมวิดีโอ ถ้าแม่นซูมรูปภาพ อันรูปภาพ <laughs> บ่เห็นแต่เห็นฮอดยอดไม้พุ้นเนาะ เป็นไง ภาพชัดแจ๋วอยู่บ่ อันนี้ซูม 20 เนาะ ขนาดคูณ 20 ซูมคูณ 20 วิดีโอได้ 20x เนาะ แต่ว่าภาพนิ่งเนี่ยได้ 100x สำหรับโหมดของการซูม Samsung Galaxy S20 Ultra 5G นี่เนาะ โอ้ ข้อยมักบ่อนแบบว่า สมมุติว่าเฮาถ่ายวิดีโอไปนี่ หน้ากับหลังได้โลด <laughs> คัก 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 เฮาบ่ต้องแบบอันนั้นเนาะ ข้อยหากันสิฮู้เด้นี่ ถ่ายไปปิ้นกลับหน้ากลับหลังได้ แมบ แมบ <laughs> บ้าแล้วกู บ้าแล้วเนาะ เห็นบ่ ข้อยซูมผู้ใดบ่ไกลๆ ผู้ใดนะ โอ้ คูณ 20 ก็ไกล แต่ยอดไม้ ต้นไม้ต้นนั่นปู๊นผู้ใดนะ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่ต้นนี้ นี่ คูณ 20 ภาพก็ยังชัดแจ๋วอยู่ โอเคเนาะ รูปภาพเนาะ ไปถ่ายรูปภาพ มันจะได้ฮอด 100 เนาะ เขาซูมได้ฮอด 100 เนาะ ปาดโธ่ แต่ว่าเบลอเนาะ เบลอเด้ ซูมได้ฮอด 100 แต่ว่าภาพเบลอ เบลอ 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 อันนี้ซูม 100 เนาะ ยอดไม้ปู๊นไกลๆ พุ้นนะ พุ้นนะ นี่นะ ยอดไม้ต้นนั้นพุ้นนะ เห็นบ่ นี่ นี่ต้นนี้นะ แต่มัน 100 อยู่ แต่มันก็เบลอ มันบ่แจ้งอะนะ พี่น้อง อันนี้ภาพนิ่งเด้อ เด้อ ภาพนิ่งเนาะ มันจะซูมได้ฮอด 100x